คุณวิทย์คะเติมฝันให้MadamPamได้นั่งรถเบนซ์ได้ไหมคะ
ได้ครับ
แล้วคุณซื้อให้ไหม
ไม่มีตังครับ
แล้วทำยังไงล่ะคะ
เราก็อาศัยรถคนอื่นแล้วก็แอบอ้างว่าเป็นรถเราครับ
ใช่ค่ะดังนั้นวันนี้เราจะมารีวิวรถเบนซ์ป้ายแดง
หยุด หยุดเอาตูดออกจากรถเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวรถเขาเป็นรอย
โอ้ยกลัวเป็นรอย
ตูดเธอแหลมจะตาย
แล้วตอนเธอล่ะจับฉันทุกวันเนี่ยไม่บาดมือเหรอฮะ
<laughs> ไหนเจ้าของรถอยู่ไหน
เจ้าของรถอยู่ทางโน้นเกี่ยงกันอยู่ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าของรถเนี่ยไม่อยากจะแสดงตัวนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ผ้าคาดตาไว้นะคะจะได้ไม่เห็นเจ้าของรถนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือพี่ปานธนพรนั่นเองนะคะ
เพื่อนอาภาแพมเพื่อนของอาภาแพมค่ะเพื่อนรักอาภาแพม
กับอาภาแพมค่ะ เธอ
ค่ะ
พาฉันสานฝันนั่งรถเบนซ์หน่อยสิฉันชีวิตนี้ฉันยังไม่เคยนั่งรถเบนซ์เลยอะ
รถเบนซ์คันแรกนะคะ ป้ายแดงวันนี้ตั้งใจพามาให้ MadamPam มาเจิมเพื่อความปังความเฮง
มาดามแพมเจิม เพื่อสิริความปัง
ใช่
ไม่ใช่สิริมงคลนะสิริปังปัง
อ๋อ
นะคะ
เธอจะนั่งแบบขับหรือนั่งคนข้างๆ
ฉันนั่งข้างสิฉันไม่จะมีผัวทำไมล่ะ
โอเค
วันนี้เจ้าของรถเป็นผัวMadamPam 1วันนะครับ
ว้าย
ว้ายไม่ได้นะคะผิดผี
พี่ผี ถ้าอย่างนั้นเชิญทางนี้ค่ะ
อ่ะฮะ เชิญทางนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเรามีของให้เพื่อนสาวด้วยเป็นเบาะเสริมอเนกประสงค์สีเดียวกับรถเลยนะคะเจ้าของรถสูง
วิ
145
ขาสั้นแค่นี้ค่ะ
ขาสั้นแค่นี้เราเลยให้เบาะเสริมนะคะในการนั่งขับรถจะได้ง่ายกว่ารถตู้เขายังมีเบาะเสริมเลยรถเบนซ์ก็ไม่มีเบาะเสริมได้ไงอะ
อ่ะเดี๋ยวทางขึ้นค่ะขอโทษ
ค่ะ
มันสูงใช่ไหมคะก็
มันสูงใช่ไหมคะ
ต้องเหยียบขึ้นนะคะ เหยียบขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขึ้น
แกง
อย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยต้องเหยียบนะคะแล้วก็ขึ้นอุ้ยตายแล้วหอมรถใหม่มาก
อ่ะเรียนเชิญมาดามค่ะเรียนเชิญมาดาม
สาธุขอวันหนึ่งกูมีแบบนี้บ้างเถอะ โอ้ย
อ่า
เป็นไงเป็นไงนั่งสบายไหม
ตอนแรกคิดว่าหัวจะติดเพดานเพราะหัวทุยมากแต่พอนั่งเสร็จปุ๊บเฮ้ยไม่ติดเว้ยเฮ้ย
นะ
โอ้โห
นี่
หรูมากอะ
จะบอกว่าดิฉันซื้อเพิ่มในความไฟเทคอันนี้แหละค่ะ
รู้มาก เหรอซื้อเพราะไอ้แถบเนี่ยนะ
แอปวับ ใช่ฉันอยากเป็นเด็กแว้นสานฝันดิฉันค่ะมีไฟวิบวับวิบวับหน้าจอแวววาว
เดี๋ยวกูซื้อไฟคริสต์มาสให้เอาไหมกูติดรอบคันเลยเอาเปล่ากูมีนะที่ใส่ฉากมา
นี่
เฮ้ย
ดามแพมอุ้ยเดี๋ยว
มันเป็นจอ
โอ้ยมีแอปด้วย คุณพระไม่อยากเชื่อมีภาษาไทยให้ด้วย
ภาษาไทย MadamPam
โอ้ย navigator
คันนายานี่คือนี่ซูมจับได้ระบุจดหมายไปไหนอ่ะพิมพ์ไทยได้MadamPam
โอ้
นี่มึงซื้อคีย์บอร์ดมาติดบนหน้าจอ
แล้วค่ะสั่งตรงนี้ก็ได้
โอ้ยสักตรงนี้ได้ด้วยนะคะว่าบ้านมึงอยู่ตรงไหน
นี่ มาดามรูดมาดามรูด
สแครชได้ด้วย
อ๋อ เป็นระบบสัมผัส
นี่
สัมผัสค่ะ
นี่ลงมานี่เปิดเพลงสื่อบันเทิงอ่ะอันนี้ comfort นี่แปลว่าอะไรอะมึง
comfort ก็คือโหมดของการขับรถการเคลื่อนที่นั่ง
อ๋อคิดว่าถวายบัวเห็นเป็นรูปดอกบัว เฮ้ยเธออยากได้อ่ะ
เราไม่เคยรู้เลยว่ารถเดี๋ยวนี้เป็นจอ LED
นี่กูคิดว่าแค่แบบว่าปรับเบาะเป็นแบบออโต้นี่กูก็ว่าว้าวแล้วนะ
No นี่มันจะมีหน้าจอเนี่ย1 2 3
โอ
ของเราเนี่ยเข็มยังเป็นเข็มไม้อยู่
้
<laughs> ไม่เดินแล้วด้วยนะของเราอ่ะ
อ่ะ ให้ดูเนี่ยปรับโหมดการสิ้นเปลืองได้ใครยังไม่คาดเข็มขัดอะไรเงี้ยมันก็จะบอกวุ่นวายกับชีวิตดิฉันมากเลยค่ะต้องบอก
อ๋อ อย่าลืมรัดเข็มขัดเพราะอะไรเดี๋ยวมันดันซิลิโคน
ปิดไป
อ๋อ
อ๋อตรงนี้ที่ตาหนงไม่ใช่เหรอ
แม่ เอาตาหนูคือใครบอกก่อน
ตาหนงคือใครเพื่อนสาวเนี่ยตั้งใจซื้อรถคันนี้เนี่ยเพื่อคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อตอนนั้นป่วยเป็นโรคอะไรบ้างนะ
ที่มา คุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายเมษาปีนี้แหละแล้วเราด้วยความรีบเราอยากจะทำทุกอย่างดูแลพ่ออยากจะให้กำลังใจพ่อ
อยากให้พ่อภูมิใจ
ใช่ท้ายเราก็เลยตัดสินใจจองรถมิถุนากะว่ารีบให้พ่อได้นั่งแต่สุดท้ายแล้วด้วยความที่รถมันรอนาน3 เดือนคุณพ่อก็
ก็ต้องโท
ใช่
ษเบนนะคะ รอจนพ่อเพื่อนกูตายอีรถ เบนมึง
อย่าด่าเขาค่ะอย่าด่าเขาค่ะ
อ๋ออย่าด่านะคะศูนย์เบนศูนย์เบนที่ไหนเดี๋ยวกูตามไปด่านี่พ่อเพื่อนกูตาย
เอาคนไทย อย่า ต้องพูดคนไทยคนไทยรวยมากยอดจองเป็นร้อย ยังไงก็ต้องรอ3 เดือนคนไทยรวยจริงๆก็สุดท้ายแล้วพ่อก็ say bye bye ขึ้นเครื่องบินเจ็ตไปก่อนแล้ว
จริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นที่ของตาหนงนะคะตาหนงคือพ่อของจีจี้นั่นเองสิ่งหนึ่งที่จีจี้จะทำได้ซึ่งเป็นลูกกตัญญูก็คือเอารูปตาหนงมาตั้งแล้วเอากระถางธูปมาวางตรงนี้แล้วเดี๋ยวกูนั่งข้างหลังเองสรุปกูแย่งที่ตาหนงเรียบร้อยแล้ว <laughs> พ่อมาเจิมเรียบร้อยแล้วนะคะตาหนงยิ้มหวานอุ้ยดีใจลูกซื้อรถใหม่
นี่ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ MadamPam ได้นั่งก่อนยายแอดอีกนะคะ
ใจแอดคือใคร
แม่ของมันค่ะ <laughs> แม่ของเพื่อนสาวนะคะแทนที่ยายแอดจะได้นั่งก่อนนะคะตอนนี้ MadamPam มาเจิมก่อนแล้วเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ
หน้าจอเห็นไหมความล้ำของรุ่นเนี้ยมันสามารถ
อันนั้นนิ้วหรือแง่งขิงคะ
แง่งขิง เราสามารถเลือกโหมดต่างๆได้เลยนะคะเนี่ยถ้าใครทัน
ค่ะ
BB นะเนี่ยบ้านแผ่นเหมือน BB เนี่ยรูดเลยค่ะคุณจะเอาแบบไหนรูปแบบหน้าจอเอาเลือก
กูไม่รู้จักบีบีตอนนั้นกูยังใช้3310อยู่เลย
คุณสามารถปรับหน้าจอให้เป็นอย่างนี้เห็นไหมหน้าจอเปลี่ยน้
โอ
หน้าจอเปลี่ยน
อยากจะเปลี่ยนเป็น
มีระบบยิงยาสลบไหมคะเผื่อเมียบ่นเยอะ
นี่แต่ละจอเนี่ย
เขา
ไม่ฟัง
เขาไม่สนใจเราเลยของมุกล้วนแล้ว
เขาไม่สนใจนะคะ มุกนี้ไม่ผ่านนะคะเพื่อนสแกนแล้วบอกไม่
<laughs>
อย่า
ผ่าน
หน้าจอเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนของมันได้คุณอยากจะแสดงอะไรแผนที่อะไรต่างๆ
กูว่ามึงลาออกจากบริษัทขายบันไดเลื่อนไปขายรถเถอะ
กู
รู้มากเกินไปเดี๋ยวท่านผู้ชมยังไม่รู้เลยว่านี้คือเบนซ์รุ่นอะไรคะ
ว่า อันนี้เป็น A200 AMG นะคะ Dynamic นะคะเป็นรุ่นที่ประกอบไทยนะคะราคาจับต้องได้2
ค่ะ
ล้านกว่าบาทนะคะ
2 ล้านกว่าบาทซึ่ง รีวิวเป็นพริตตี้เลยซึ่งสภาพให้ไหมไม่ให้ถ้าอย่างนั้นเนี่ย MadamPam ก็ต้องไปยืนเป็นพริตตี้
อ่า
อีนี่ก็ต้องเป็นพากย์เสียงแล้วกูก็ทำปาก
อ่า
โอ้แต่จอง3 เดือนเลยนะต้องใช้เวลา
จอง3 เดือนนะคะจนพ่อแบบว่าลาตุยไปแล้วเนี่ย่
คน ใช พ่อ
อีเบน ทำไมมึงให้พ่อเพื่อนกูไปก่อนช้ามากศูนย์ไหนเนี่ย นี่พวงมาลัยนี่ใครซื้อให้
ที่ศูนย์เขาให้มาหมดเลย
อ๋อที่ศูนย์เข้ามาให้นะคะเนื่องจากมาช้าแล้วนี่คือพระอะไรคะคุณ
เป็นพระเหล็กไหลนะคะของดิฉันนะคะ
อ๋อ
พวงมาลัยอันเนี้ยศูนย์ซื้อให้
ใช่
ส่วนพวงมาลัยอันนั้นนะหาซื้อเอง
ใช่
ซื้อเองก็ไม่ให้มา
ที่ สำเพ็งคลองถม
คลองถมซื้อมาจากคลองถมอุ้ยรู้สึกดีใจมากเลยเมื่อก่อนโก้เฮงอ่ะเขาก็อยากได้รถเบนซ์แต่
ใช่
อืม
ตอนนั้นเนี่ย MadamPam เนี่ยยังไม่มีปัญญาซื้อโก้เฮงค่ะขับรถดัตสันแต่อะไรรู้ไหมคะ
อืม
เอาหัวเบนซ์มาติดหน้ารถดัตสันค่ะแล้วพอหลังจากนั้นมึงรู้ไหมติดอยู่ได้3 วันโดนหักค่ะโดนขโมย
ขโมยดัตสัน
หัวเบนซ์นะ <laughs> ฉันแบบว่ารู้สึกใจสลายแทนพ่อมากถ้าโก้เฮงยังอยู่นะต้องได้นั่งโอ้ยเงียบมากเงียบเหมือนไม่รู้
ใช่เนี่ยมันไม่รู้ว่าขับไปแล้วหรือ
เลย รถนิ่มมากคุณเห็นไหมเก้าอี้หัวล้าน
ไอ้
เก้าอี้เสริม <laughs> เก้าอี้เสริมอยู่ตรงโน้นนะคะ
เอาแล้วทิ้งอะไรได้ยังไงนั่น
ทิ้งอะไรไม่ได้นะคะเพื่อนเพื่อนอุตส่าห์เอาเก้าอี้เสริมมาให้
เนี่ยเกียร์ก็จะเป็นเกียร์มือ
เพื่อนสาว เกียร์ก็จะเป็นเกียร์มือ
เออ
อ๋อหมายถึงว่าปรับได้ด้วย
ใช่
ตรงนี้ไม่มีคันโยก
ที่มือไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ
นั่งคล่อมไม่ได้
ใช่ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่ถูกใจ MadamPam เลยอะ MadamPam อยากได้แบบโยกโยกอย่างเงี้ยรู้สึกภูมิใจมากเลยอะที่เราได้นั่งรถเบนซ์น่ะศูนย์เขาก็บริการดีนะได้ก็ได้ช้าไม่ได้อะไรเลยนอกจากพวงมาลัยอัน
ฮะ ได้ค่ะได้ค่ะ
นะคะจำชื่อไว้นะคะใครรีวิว MadamPam ค่ะนะคะ
ปกติเวลาคนอื่นออกรถเราจะอิจฉาแต่กะจีเนี่ยเรายินดีด้วยนะครับ
อ๋อ
ยินดีค่ะยินดีเพราะอะไรบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนวันนี้เนี่ยจะไปงานเนี่ยมารับหน่อยจะไปงานมิสเอิร์ธจะไปอำลาตำแหน่งเนี่ยมารับหน่อยเพิ่งลงเครื่องจากภูเก็ตเขาก็มารับให้ได้
เออ
เขาอุตส่าห์ออกเบนซ์ไม่ได้เอาเบนซ์มาขับแกร็บ
อ๋อเหรอ <laughs> ไม่ไงก็เผื่อเพื่อนรักเพื่อนไง
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีงานอะไรทำได้ก็ทำ
งานอะไรทำได้ก็ทำนะคะบันไดเลื่อนไม่ได้ขายได้ทุกวัน <laughs> ลิฟต์เลิฟอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ขายได้ทุกวันนะคะนั่นปุ่มอะไรอะมึง
ปุ่มปิดเปิด
โอ้
เออ
กูยังไม่ได้บอกเลยกูจะลงจากรถมึงปิดแอร์หมดแล้ว
เออนี่กุญแจอยู่นี่
เดี๋ยวทำไมแล้วกุญแจสีแดงกูหาไม่เจอเหรอ
นี่กุญแจเปิดมาอยู่ในนี้อ๋อ
กูถาม ว่าทำไมมึงกลัวหาไม่เจอเหรอ
เป็นเลิกษ์เป็นเลิกษ์สวยงาม
อ๋อเลิกสวยงามสีแดงอันนี้ซื้อเองหรือว่าเขาให้มา
สีมงคล เขาให้
อ๋อ
ไม่ได้
สีอื่นหมดไงศูนย์คะไม่มีสีให้เพื่อนกูเลือกใช่ไหม
<laughs>
อี
<laughs> ได้อีกแล้วอะ
ศูนย์เบนซ์ไม่มีสีให้เพื่อนกูเลือก
มีค่ะมีสองสีได้มาแดงกับดำ
ได้มาแดงกับดำ
กูชอบสีแดง
จริงๆมึงรู้ไหมมีครบ12สีเนี่ย
ว่าจริงเลยต้องไปถามนะจุดนี้
เนี่ยบริการไม่ดีเลย ไม่มีให้เลือกเลยคันนึงตั้ง2 ล้านมึงให้เลือกแค่2สี <laughs> ไปเราลงไปข้างล่างดีกว่าไป
ทำไมมีตัวเลขที่ประตู
มีตัวเลขที่ประตูด้วยมันคืออะไรอะจีจี้
มันคือระบบบันทึกสมมติใครเป็นคนนั่งเราสามารถบันทึกได้เลยว่า MadamPam ตูดประมาณนี้ขายาวประมาณนี้นั่งเอียงประมาณนี้ให้รถมันจำได้ว่าถ้าเข้ามาปุ๊บกดโหมดหนึ่งอ่ะก็จะเซตไปที่ MadamPam แต่พอจีเข้ามาอ้วนขนาดนี้ขาสั้นขนาดนี้กดโหมด2ก็นั่งประมาณนี้มีให้เลือก
โอ๊ยสแกนจากไหนอะสแกนจากกีเหรอนั่งแล้วก็ฉีกขาอย่างนี้เหรอแล้วก็สแกนค่ะ
ใช่ทั้งค้นนั่งและคนขับมีหมดเลยนะคะ
โอ นะคะดังนั้นเนี่ยการสแกนเนี่ยรู้หมดเลยนะคะแล้วคันนี้ฉลาดมากวัดได้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่นะคะ
ณจุดนี้ ที่นี่ นี่ดูนะสมมติว่า
อะไรกับมึง
SOS ใช่ไหม
ให้กูกดเลยไหม
อยากกดอีก
อ๋อ
<laughs> ถ้ามึงไปตุยหรือรถมึงไปตายอยู่ที่ไหนอ่ะมึงสามารถกดปุ่มนี้แล้วมันจะยิงไปที่เมืองนอกเขาก็จะติดต่อหาพิกัดจุดของรถของมึง
โถ
แล้วมี
ตำรวจไทยมากว่ามางานเลิกทุกงาน
มึงดูเขามี 4G อยู่
มี 4G
รถมันมีซิมเพราะฉะนั้นมันจะรู้พิกัด
อืม
GPS มึงอยู่ที่ไหนอยู่ยังไงเขาจะส่งตอเต็กตึงมาหา
ร่วมกตัญญูก็ได้
มึงจะไม่ตุยลำพัง
เราจะไม่ตุยเพียงลำพังนะคะท่านผู้ชม
แล้วไอ้ ปุ่มที่อยู่ข้าง SOS ล่ะ
ก็เป็นปุ่มคุยกับ assistant ของเบนซ์เวลาคุณมีปัญหาคุณก็โทร
แปลเป็นไทยด้วยค่ะ assistant กับ
ผู้ช่วยเหลือฉุกเฉิน
อ
ศูนย์ช่วยเหืลือฉุกเฉินอะไรต่างๆโทรไปหาเขาจากตรงนี้กดแล้วก็
ม
Hello Mercedes Benz how are you
I'm fine thank you
อาจจะต้อง speak English สักนิด
มีไฟข้างหน้าไม่พอนะข้างหลังก็มีไฟนะ
มีจ้ะมี
เนี่ยมีแสงสีรอบด้านเอามาดามอยากอ่านหนังสือไหมมาดามชอบอ่านหนังสือมันก็จะมีไฟอ่านหนังสือให้อันนี้มันเปิดอยู่
มีแสงสีอยากอ่านหนังสือ ไหนล่ะมึงเอาแบบเหมือนในเครื่องบินสิ
นี่
อ่าน
ปิดประตูปิดประตู
โอ
หนังสือ
ปิดประตู
้
ปิดประตู
เออดีอ่ะไม่แยงตาคนขับ
คุณมาดามอยากอ่านหนังสือ
แล้ว MadamPam ก็นั่งอ่านหนังสือ สายตากูจะไม่เอียงอีกต่อไป
เนี่ยอ่านหนังสือปุ๊บ
อีกหนึ่งของความภาคภูมิใจของชาวเขาพนมแบกเกาะชะมวง <laughs> ซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยอาจจะมีคนซื้อแล้วแต่ไม่ได้รีวิวแต่นี่ความภูมิใจคืออะไรได้ออกช่อง MadamPam ซึ่งเราจะบอกตรงๆนะคะเราสานฝันมาตลอดเราอยากจะมีรถเบนซ์นั่งอย่างน้อยๆเพื่อนเราก็ซื้อแล้วนี่อีเอามาให้กูอีกแล้วนี่อีศูนย์เบนซ์เนี่ยเอามาให้เพื่อนกูเลือกสองสี <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยการรีวิวเบนซ์รุ่นอะไรนะ
A200 AMG ค่ะ
A200 AMG ป้ายแดงโอ้ยตายแล้วได้ขึ้นไปนั่งแล้วบุญ บารมีแตกมากเลยค่ะคุณขาเดี๋ยวต้องหาเก็บไว้สักคันนึงแล้วมีกี่สีคะคุณ
อุ้ย3-4 สีเลยคุณขาดิฉันอยากได้สีดำมาค่ะคุณซื้อสีดำได้เป็นเพื่อนกันนะคะ
3-4 สีเลย ไม่เอาเดี๋ยวดำเท่าขาหนีบ ก็ไปเลือกเอาดูนะคะ
<laughs>
3-4 สีเนี่ยเหมือนกับเลือกซื้อตู้เย็นเลยนะคะไม่ว่าคุณจะอยากได้สีอะไรเนี่ยไป request เอาได้ทางศูนย์เราจะไม่บอกนะคะว่าทางศูนย์อะไรที่ไม่ให้เพื่อนกูเลือกสีนะคะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยความฝันของมาดามสำเร็จแล้วนะคะกับเบนซ์คันโต
ฉันบอกกี่ครั้งแล้วเอาตูดออก
เป็นรอยตูด <laughs> สองดวง
เหล็กบุบสภาพเหล็กบุบ
สภาพเหล็กบุบละหนึ่งนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอิจฉาเพื่อนมากเลยอ่ะ